สวัสดีครับ ดุ๊กจากช่อง KNOW Name นะครับ เรามาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้ดุ๊กจะมารีวิว GLA200 Urban ปี 2015 สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง GLA200 Urban คันนี้นะครับ ก็จะมากับรูปลักษณ์ที่สวยงาม ไฟ Daylight แบบ เป็นเส้นนะเป็นเส้นนะฮะ ไฟหน้าก็เป็นซีนอนนะครับ ออโต้ด้วยพร้อมกับกระจังหน้าแบบ diamond ที่เป็นเอกลักษณ์ของเบนซ์ นะครับ แบบนี้เราเรียกดาวจมเนาะไม่ใช่ดาวลอย ถ้าดาวลอยเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ข้างบนนี้นะครับ หลักๆแล้วก็จะอยู่ในเก๋งซะมากกว่า ครับคันนี้ก็ได้ไฟตัดหมอกนะฮะ เครื่องยนต์เขาใช้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีเทอร์โบนะครับ ก็แรงม้าประมาณ 150 กว่าๆนะเกียร์ 7 สปีด แบบคลัตช์คู่ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยก็ตกอยู่ประมาณ 15 โลลิตร ล้อเดิมๆ มากับยาง 235 45 ขอบ 19 นะ ได้ยางปี 2018 นะครับ รุ่นนี้ก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ข้างกระจก นะครับ แต่ยังไม่ได้เป็น smart key นะ ต้องกดรีโมทอยู่ในส่วนของด้านบนก็จะเป็น rack ที่ติดมาจากโรงงานสามารถใช้งานได้นะครับ ติด rack เพิ่มแล้วก็บรรทุกจักรยานหรือใส่สัมภาระเพิ่มได้ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็น ทรงรูปตัว C ด้านล่างก็ตกแต่งเป็นออก2ท่อนะ ตามสมัยนิยมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบช GLA200 นี่เคลือบแก้ว G2C มาแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ออกนะครับ สภาพสีก็เลยเงาเงาล้างง่ายๆเดี๋ยวดูฝาท้ายกันนะครับ คันนี้เปิดแมนนวลปิดแมนนวลนะครับ ก็จะมีที่ดึงที่จับให้อยู่ทางด้านนี้ นะฮะ ถัดมาบุ๊กยังอยู่ครบนะครับ รถ service ที่ศูนย์พระราม 3 เข้าศูนย์ตามระยะด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น ช่องเก็บของนะครับ ที่ใส่ตะกร้า รุ่นใหม่ๆ Benz ก็จะคล้ายๆ BM ครับ ไม่ให้ยางอะไหล่แล้ว แต่ให้เป็นน้ำยาอุดรูรั่วจากศูนย์มาแทนนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นชุดอุปกรณ์พยาบาล ตรงนี้เป็นปลั๊กไฟ 12 โวลต์นะฮะ ดูให้ชัดๆนะครับ มีที่ยึดเบาะเด็กให้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ สำหรับคันนี้เลขไมล์ 105,892 นะครับ นี่เกียร์อยู่ที่คอเรียบร้อยแล้วเป็นเกียร์ 7 สปีดนะครับผมก็ใช้งานได้สะดวก มันก็เลยทำให้ตรง คอนโซลตรงกลางเนี่ยมันโล่งมีที่ว่างเยอะดูสะอาดสะอ้านตา ตรงกลางก็จะเป็นปุ่มในส่วนของควบคุมเมนูต่างๆโทรศัพท์นะครับผม โหมดการขับขี่โหมด Eco ไฟในส่วนของไฟฉุกเฉินเนาะ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอกลางที่ใช้ปุ่ม Command ควบคุมนะครับ ปุ่ม Command นะฮะซ้ายขวาปุ่ม Back คันนี้ภายในเป็นสีขาวนะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Memory 3 จุด นะครับผมช่องแอร์เขาก็จะเป็น ดาว4แฉกนะครับดีไซน์ของ Benz ผมว่า Benz รุ่นปัจจุบันเนี่ย ดีไซน์สวยมากๆนะครับเน้นความสวยความนำสมัยนะ ถ้าเทียบกับ BM ขออนุญาตว่า modern กว่าใช้คำว่า modern กว่าในรุ่นปีใกล้ๆกันคันนี้ก็ได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะนี่อยู่ด้านนี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟนะครับ ก็จะเป็นไฟออโต้ ไฟหรี่แล้วก็ไฟใหญ่ตามลำดับเดี๋ยวไปดูด้านหลังครับผมมาในส่วนของด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นเบาะคู่หน้าเนี่ยมันปรับพนักศีรษะไม่ได้นะมันมาแบบสปอร์ตจ๋าเลยนะครับ ของเจ้า GLA200 คันนี้ไม่มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับเพราะว่า ลมจากด้านหน้าก็ ส่งมาถึงเพียงพออยู่แล้วห้องโดยสารเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับดุ๊กเป็นผู้ชายไซส์หมีก็เหลือที่วางขาอีกไม่ได้เยอะมากด้านหลังก็จะมีที่วางแขนให้นะครับ พร้อมทั้ง ช่อง ใส่แก้วน้ำ2ด้าน นะฮะ มีจุดยึดเบาะเด็กให้นะครับ ทั้ง2ที่นั่งด้านหลัง คันนี้เนี่ยดูว่าน่าจะเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กนะครับหรือว่า ลูกค้าหรือเพื่อนๆที่ใช้รถคนเดียว2คนเนี่ยกำลังสวยเลยหาที่จอดง่ายๆได้เบนซ์ได้ความปลอดภัยแบบยุโรปถ้าหากว่านั่งหลังไปไกลๆอาจจะ เมื่อยนิดนึงเพราะว่าพื้นที่ด้านหลังเขาไม่ได้เยอะเขาดีไซน์มาทรงค่อนข้างสปอร์ตเนาะเก๋ๆสวยๆหล่อๆนะฮะ เดี๋ยวไปสรุปราคากันดีกว่าครับว่า GLA200 Urban ปี 15 คันนี้ราคา
ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับรายละเอียดภายนอกภายในนะครับกับเจ้า GLA200 Urban ปี 15 คันนี้นะครับรถไม่แค่แสนกับ 5,000 มือเดียว service ศูนย์ตลอด ราคาอยู่ที่ 1,150,000 บาทครับ นะฮะ คิดว่าไม่น่าอยู่นานอีกเช่นเดียวกันนะครับ คนหารุ่นนี้กันเยอะสนใจยังไงเนี่ย ติดต่อเข้ามานะครับ คอมเมนต์ใต้คลิป หรือว่าแอดไลน์ผ่าน QR code หรือผ่านลิงก์ที่เราให้ไว้ รวมไปถึงถ้าอยากเร่งด่วนโทรตามเบอร์ที่ลงไว้ได้เลย คุยกับน้องแอดมินนะครับผมครับสุดท้ายนี้ขอฝากช่อง KNOW Name กับ Car Banana ไว้ด้วยนะครับ อยากให้รีวิวรถอะไร คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยครับผม ถ้ามีเราจะรีบจัดการหามาให้นะฮะ ขอบคุณมาก ๆ ครับ สวัสดีครับ